ทีนี้บางท่านก็จะถามว่าเอาแล้วความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันจะไปทำอะไรในร่างกายไหม เนี่ยจะบอกให้นะมันเหมือนแคปซูลตั้งใจฟังให้ดีนะ กรดด่างของเรานี่เหมือนแคปซูลใส่ยา เราเอากรดด่างไปเป็นแคปซูล เหมือนแคปซูลใส่ยาเนี่ยแคปซูลใส่ยาเนี่ยตัวหุ้มยาเนี่ยมันไม่ใช่ยานั่นนะ แคปซูลใส่ยามันไม่ใช่ยามันใช้ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเป็นประโยชน์ทางยานะแต่ยามอยู่ข้างในแคปซูลใช่ไหม แคปซูลยารู้จักแคปซูลไหมไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วนะก่อนนี้แล้วนะ มันมีไอ้ปลอกอะปลอกแคปซูลน่ะแล้วใส่ยาเข้าไปข้างในนะ แล้วก็ใส่ยาไปข้างใน เวลาไปกินเข้าไปเนี่ยแคปซูลไม่ได้เป็นยานะแค่มันพายาเข้าไปเฉยๆเสร็จแล้วจากนั้นเป็นไง มันก็ย่อยร่างกายก็ย่อยใช่ไหมย่อยแคปซูลแล้วก็เอายามาใช้ เอายามาใช้เราได้พลังเป็นไง พลังชีวิตเราได้พลังจากยาแล้วเป็นไงหายโรคได้พลังแล้วเขาก็ขับแคปซูลออก ถ้าเอาแคปซูลไปใช้ประโยชน์ได้เขาก็เอาไปใช้ถ้าไปใช้ไม่ได้เป็นไง เขาสลายขับออกจากร่างกายเรา โอเคไหม กรดด่างที่เราเอาไปสกัดยาออกมานี่เหมือนกันในยะเดียวกัน เวลาเรากินเข้าไปนี่ ชีวิตก็เอายาไปใช้ใช่ไหม ชีวิตก็เอายาที่อยู่ในน้ำกรดหรือน้ำด่างที่กินได้นี่นะ น้ำหมักหรือน้ำด่างที่เรามีนี่แหละน้ำหมักหรือน้ำด่างนี่มันมียาอยู่ในนั้น อ้าวที่สกัดไว้ในน้ำนั้นแล้วอ้าวเรากินเข้าไปยาชีวิตเอาไปใช้ เสร็จแล้วเป็นไงกรดด่างถ้าชีวิตเอาไปใช้ประโยชน์ได้เขาก็ไปใช้ประโยชน์ ถ้าเขาจะประโยชน์ใช้ประโยชน์แง่ไหนจุดไหนได้เขาก็จะเอาไปใช้ประโยชน์แต่ถ้าเขาเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เขาจะทำยังไงเขาก็ขับออก ก็แค่นั้นเองเขาก็ขับออก นะ ทางปัสสาวะอุจจาระเหงื่อใครลมหายใจหูตาจมูกปากผิวหนังเขาขับออกได้ อย่างในปอดของเราเขาขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกนะอย่างนี้เป็นต้นนะพอกรดคาร์บอนไดออกไซด์ขับออก หรือในปัสสาวะเราก็ขับออกเขาก็ขับออกกรดด่างอะไรเขาขับออก นะ ถ้าสมมติมีกรดมากนะป้าหมอกันดาก็บอกถ้ามีกรดมากเขาจะเก็บ ไบคาร์บอเนตเอาไว้ไบคาร์บอเนตไว้ไตก็จะเก็บไบคาร์บอเนตไว้ ด่างเอาไว้ให้ทำความสมดุลกับกรด นะอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้า มันไม่ได้มีกรดมากเขาก็ขับออกมานะขับออกมาไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้ ไตก็ขับออกมาไบคาร์บขับออกมาอย่างนี้เป็นต้น มิน่าล่ะร่างกายอาจารย์นี่อาจารย์ตรวจปัสสาวะเมื่อวานนี้ ปัสสาวะของอาจารย์ pH อยู่ที่8คือชีวิตอาจารย์ไม่ค่อยมีกรดนะ ปัสสาวะด้วยน้ำลายด้วยน้ำลายก็8ปัสสาวะก็8ปัสสาวะใหม่ๆเลย ปัสสาวะใหม่ๆเลย pH อยู่ที่8ปัสสาวะคนทั่วไปเนี่ยนะมันจะอยู่7บวกลบ ออกไปทางกรดได้ซ้ำของคนทั่วๆไปนะ ของอาจารย์ปัสสาวะใหม่ๆเราอยู่ที่8เลยจุ่มไปปุ๊บขึ้นมา8แสดงว่าชีวิตอาจารย์มันไม่ค่อยมีกรดมากเขาเลยนะขับออกนะเขาก็เลยขับออกซะ นะขับปัสสาวะออกมาขับด่างออกมามันไม่ต้องมีด่างมาก <laughs> น้ำลายเนี่ยก็อยู่ที่8ของอาจารย์เนี่ยใช้ได้ เรียกว่าคนสุขภาพดีมากๆนะ <laughs> สุขภาพดีมากนะเมื่อวานเป็นนักวิทยาศาสตร์ <laughs> สนุก ทดลองกันโอสนุกสนาน เมื่อวานนี้ทดลองสนุกสนาน นะ คือเอาละตกลงร่างกายคนเราเนี่ยนะเราจะ ได้อาหารหรือได้อะไรสมุนไพรอะไรที่เป็นกรดเป็นด่างเข้าไปก็ตามนะ ได้สมุนไพรหรือได้อาหารที่เป็นกรดเป็นด่างอะไรเข้าไปก็ตามนะ ในส่วนที่ชีวิตเขาจะใช้ประโยชน์เขาก็ไปใช้ประโยชน์แล้วก็ ปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้มันดี เข้าไปใช้ประโยชน์แล้วเสร็จแล้วอะไรที่เขาไม่ได้ใช้เขาก็ขับออกขับออกความเป็นกรดเป็นด่างของชีวิตมันก็จะปกติอยู่ที่ประมาณ 7 ถึง 7.2 ทั่วไปนะอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะปกติอย่างนี้ส่วนคนที่เจ็บป่วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรด ค่าเลือดเป็นกรดเคยได้ยินภาวะแอซิโดซิสไหมนั่นแหละนั่นแหละ ภาวะกรด คนใกล้ตายนี่ภาวะ acidosis นะ acidosis acid เนี่ยแปลว่ากรด นะ acidosis นะเป็นภาวะเป็นกรดนะโอ้โหหมอจะตกใจเลยถ้าตรวจแล้วเป็นมีภาวะเป็นกรดเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยแหละนะโอ้ยแย่แล้วคนไข้จะตายเอาแล้วนะอย่างนี้เป็นต้น นะเขาเรียกว่าเนี่ยภาวะเป็นกรดนี่มันจะแย่เอาส่วนใหญ่คนไข้อาการหนักๆเนี่ยเขากลัว acidosis นี่แหละ นะ ไม่ค่อยได้ยิน alkalosis นะ alkaline <laughs> ไม่ค่อยได้ยินตั้งแต่เรียนสุขภาพมาไม่ค่อยได้ค่อยยินเท่าไหร่ alkalosis <laughs> alkaline ไม่ค่อยได้ยินนะภาวะความเป็นด่างที่มากไปไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะ เจอบ่อยๆเลย acidosis acidosis นี่โอ้โหเจอกันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆภาวะเป็นกรด นะ acidosis นี่เจอบ่อย ภาวะความเป็นกรด เพราะว่าคนมันมีความเป็นกรดเยอะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะโอเค นะเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยเราไปวัด pH ของ นะไปวัด pH ของ อันเนี้ยของไอ้ สมุนไพรเนี่ยสมุนไพรกลั่นกับสมุนไพรสด สมุนไพรฤทธิ์เย็นนี่แหละกลั่นบ้างสดบ้างนี่นะ อาจารย์ไปวัด pH อยู่ที่ประมาณ6เป็นกรดอ่อนๆเป็นกรดอ่อนๆ แต่ฟังให้ดีนะแต่กินเข้าไปแล้วร่างกายกลับเป็นด่าง กินเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเป็นด่างเพราะอะไร เพราะเวลากินเข้าไปเนี่ยส่วนที่เป็นกรดอ่อนๆของเขาก็เป็นกรดอ่อนๆแต่เขาจะมีธาตุของเขาที่กินเข้าไปแล้วชีวิตเอาไปใช้ประโยชน์เข้าไปแล้วจะเป็นสังเคราะห์ในร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ได้ปุ๊บเขาจะทำความเป็นกรดด่างของร่างกายเซลล์ก็จะแข็งแรงเขาจะขับสิ่งที่เขาไม่ต้องการออกก็คือ กรดถ้ากรดตอนนั้นชีวิตเอาไปใช้ได้เขาก็เอาไปใช้ ชีวิตเอาไปใช้ได้เขาก็เอาไปใช้ถ้าเอาไปใช้ไม่ได้เขาก็ขับออก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะเวลาไปวัด pH ของน้ำสกัด หญ้านางน้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือว่า น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นสดนะ น้ำเขียวอ่ะน้ำสกัดสมุนไพรน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นสดนะถ้าวัด pH มันไปทางกรดอ่อนๆเนี่ยอย่าไปตกใจนะ กินเข้าไปไม่ใช่ว่ากินกรดเข้าไปแล้วร่างกายจะเป็นกรดมันไม่ใช่นะกินเข้าไปชีวิตจะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วเขาจะปรับกรดด่างให้พอดีเอง อาจารย์กินเข้าไปทำทุกวันแหละเนี่ยพวกเนี้ยนะอาจารย์ร่างกายไม่เห็นจะเป็นกรดเลยนี่พิสูจน์ชัดเลยนะร่างกายจะเป็นออกมาเป็นเชิงด่างเลยครับนะออกมาเป็นด่างนี่น้ำลายก็เป็นด่างปัสสาวะก็เป็นด่าง <laughs> อยู่ที่8อยู่ที่8วัดแล้วใหม่ๆเลยอยู่ที่8อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็แข็งแรงดีสบายเบากายมีกำลังนะอย่างนี้เป็นต้นนะ สบายเบากายมีกำลังโอ้โหศักยภาพนี่หายห่วง นะถ้าไปทำงานเนี่ยนะ ทีมนี่จะลุ้นแต่ว่าอาจารย์เที่ยงแล้วบ่ายโมงบ่ายสองแล้วอาจารย์มืดค่ำแล้วเขาก็จะลุ้นกลัวแต่อาจารย์ไม่พาขึ้นมาทำงานไม่พามากินข้าวไม่พา มาหลับมานอน <laughs> มาพักผ่อน นะแรงไม่ต้องห่วงนะแรงหายห่วงนะกำลังลืมๆแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะ